คุณเป็นคนโหดร้ายที่สุดที่ผมเคยเจอ
阴天的车窗外，风景倒退成海，路边那株花开，纯白不再，数着心跳节拍，怕被回忆掩埋，这浅薄的未来，我不敢拆。轻轻地放开最后的青睐，曾经笑的姿态回不来，爱像透明的存在，覆盖，像空气无处不在，躲不开。谁不该眼泪流下来，不去在下一秒对白。也许爱划过回忆才能留下来。到现在我却才明白，才依赖，如影随形，你给过的色彩。你别再发呆，别等待，别回来，而我再看一眼就离开。
ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่ฉันเอง บอนนี่
ผมรู้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงคุณโทรมาก็เลยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เป็นไงบ้างอะได้ของขวัญหรือยัง
ได้มาแล้ว ก็สวยดีล่ะ แต่มันแพงเกินไป ฉันรับไม่ได้
แค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการฉลองการพบกันครั้งแรกของเพื่อนออนไลน์ก็เท่านั้นเอง
เล็กน้อยงั้นเหรอ ดูแล้วราคาหลายหมื่นหยวนแน่ๆ
ฮะจริงๆแล้วผมซื้อในงานการกุศลที่เจ้าของแบรนด์เป็นคนจัด ผมว่ามันมีความหมายคิดซะว่าเป็นที่ระลึกสิ ที่สำคัญผมว่าสร้อยเส้นนี้น่ะเหมาะกับคุณมากนะ
ก็ได้ ถ้าคุณพูดแบบนั้น แล้วฉันจะไม่รับไว้มันจะดูใจร้ายไป ขอบคุณนะ
คุณชอบก็ดีแล้ว แต่ว่าถ้าคุณอยากขอบคุณผมจริงๆแล้วก็เลี้ยงข้าวผมสักมื้อไหมล่ะ
มุกชวนเดทของคุณนี่เชยชะมัดเลย ก็ได้ คุณเลือกเวลากับสถานที่มาแล้วกัน
ได้ เดี๋ยวผมส่งที่อยู่ให้
โอเค
บายครับ
มาแล้วเหรอ
แม่ไปหาซูฉิงเหรอ
ไม่ทันไร เธอก็บ่นให้ฟังแล้วเหรอ
เธอไม่ได้บ่นหรอก เธอเลิกกับผมแล้ว แม่ แม่ทำอะไรลงไป
แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็แค่ทำสิ่งที่คนเป็นแม่ทั่วไปเขาทำกันเท่านั้น แม่ก็แค่อยากรู้เฉยๆ ไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีเลยนี่นะ
งั้นเหรอครับ แม่เล่นขุดประวัติแฟนผมโดยไม่บอกผมก่อน แม่ไปหาเธอ แล้วพูดอะไรแย่ๆใส่ ไม่คิดหรอว่าแม่ทำเกินไปนะแม่ ผมคิดเสมอว่าแม่เป็นผู้หญิงอิสระ แม่เป็นนักเขียนหญิง เป็นคนมีการศึกษา แม่ก็เลยแตกต่างจากแม่คนอื่นๆ
พอเถอะ แกไม่ต้องมาพูดชมแม่หรอก